ทำคลิปแบบนี้ เสี่ยงถูกลดค่า ปิดช่องถาวร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว infinity 88 นะครับ partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนนะครับ ผู้บริหารกองถ่ายทำภาพยนตร์ปั้นคุณสู่ดาว TikTok วันนี้มีสาระดีๆ มาบอกต่อกันนะครับ ฝากติดตามและฝากแชร์นะครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมยังเห็นเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ ยังทำคลิปเกี่ยวกับแนวเรื่องของการ ชวนเพื่อนมาให้ติดตามหรือว่าเพื่อนๆอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันผิดกฎชุมชนของ TikTok แบบตรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่วันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยนะครับจะโดนแบนช่องนะครับ จะโดนปิดช่องแบบถาวรและไม่สามารถกลับมาเล่นได้อีก แล้วก็ยังมีนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามาสอนให้ทำแบบนี้อยู่ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ใครที่เขาสอนเพื่อนๆทำแบบนี้อยู่ ให้คุณระวังไว้เลยว่า คุณกำลังถูกสอนให้ทำผิดกฎชุมชน นะครับ แบบตั้งใจ แล้วคนที่สอนคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ศึกษากฎชุมชนอย่างจริงจังก็ได้ เพราะว่าวันนี้การที่เราเข้ามาเล่นนะครับ TikTok เพื่อนๆครับ TikTok กฎชุมชนนะครับ ค่อนข้างจะตรงมาตรงไป แล้วก็ใช้ AI ในการประมวลผล แล้วก็ ใช้ AI ในการจับผิดนะครับ เรื่องของกฎชุมชน เราต้องเข้าใจ AI ก่อน แล้วก็เข้าใจกฎชุมชนของ TikTok ด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้ว่ายังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะนะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เนื้อหาที่ TikTok เขาเขียนไว้นะครับ เรื่องของ ความผิดในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือเขาจะเขียนไว้เลยว่าเนื้อหาที่เป็นสแปมนะครับ ขัดความถูกต้องนะครับ น่าเชื่อถือหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ เขาบอกว่าเราให้ความสำคัญกับ ความจริงแท้และความถูกต้องนะครับ เนื้อหาใดๆที่หลอกลวงหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับ ควบคุมผู้ใช้งานเพื่อเพิ่มจำนวนผู้ติดตามเห็นไหมครับ เพื่อเพิ่มผู้ติดตามยอดไลค์นะครับ ยอดเข้าชม หรือตัวบ่งชี้วัดว่ามีส่วนร่วมอื่นๆนะครับ บนแพลตฟอร์มของเราอย่างไม่ถูกต้องนะครับ รวมถึงการติดตามเพื่อแลกการติดตามเห็นไหมครับ เพื่อแลกการติดตาม การเพิ่มเพื่อการแลกไลค์การหลอกลวงให้ใช้หรือเล่ห์เหลี่ยมควบคุม ให้ผู้ใช้งานกดปุ่มไลค์หรือแชร์นะครับ จะถูกพิจารณาว่าขาดคุณสมบัตินะครับ สำหรับการถูกแนะนำในFor You Page นั่นเองนะครับ เนื้อหาที่นะครับเนื้อหาสมรู้ร่วมคิดที่ตอบโต้ความเชื่อที่เป็นนะครับที่ยอมรับโดยทั่วไป และกล่าวโทษกลุ่มหรือองค์กรนะครับ แทนที่จะเป็นบุคคลที่มีชีวิตนะครับ หรือรวมถึงเนื้อหาที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด และเป็นอันตรายเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือนะครับ สิ่งปัจจุบันที่ทำให้เกิดนะครับ ซึ่งมีผลซึ่งมีรายละเอียดนะครับ ยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะถูกพิจารณานะครับ ว่าขาดถึงคุณสมบัติในการรับการแนะนำนะครับ เช่นกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นกฎขึ้นมาเราก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆ เพราะ TikTok นะครับกฎเขาค่อนข้างจะตรงมาตรงไปนะครับ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็อย่าทำคลิปแบบนี้กันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆเมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็อย่าทำแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ไม่ถูกลดค่าแล้วเราก็ไม่ถูกปิดช่องนะครับ ก็สาระดีๆมีที่นี่ในตุ๊ก Infinity 88 เดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ